เอาละครับ เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่ก้องนะครับเสียง โอเคครับพร้อมนะครับ ครับก็เอาละครับ เริ่มเลยนะครับก็ อย่างที่ท่านได้ทราบไปนะครับว่าทางคุณกรณ์และคุณสุวัฒน์เนี่ยได้แถลง ไปแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์ในการจับมือร่วมกัน คราวนี้ก็มีหลายภาคส่วนนะครับกำลังพูดแล้วผมไม่ค่อยสบายใจนักในประเด็นที่บอกว่าคุณกรณ์เนี่ยทิ้ง เพื่อนร่วมอุดมการณ์ทิ้งทีมงานต่างๆนะครับผมก็ขอยืนยันว่า ในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคบกับคุณกรณ์และรู้จักกันมาเนี่ยเกินกว่า15 ปี ทำงานการเมืองด้วยกันมานะครับคุณกรณ์เป็นคนที่ คิดแต่เรื่องอยากให้เห็นการเมืองใหม่ การเมืองที่ทำงานร่วมกันระหว่างคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ นะครับเป็นการเมืองที่ เปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องนี้ก็ ความคิดนี้ของเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั้นก็ผมพูดได้นะครับว่าพี่กรณ์ไม่ได้ทิ้งนะครับโดยขณะนี้เนี่ยท่าน รองนายกอดีตรองนายกกอบศักดิ์สภาวสุขนะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคกล้าเนี่ยก็ได้ลาออกนะครับแล้วก็ ร่วมกับคุณกรณ์นะครับในการที่จะตามไปทางคุณกรณ์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เรียนย้ำนะว่าไม่ได้มีอาการที่เรียกว่าคุณกรณ์เป็นคนแบบนั้น ก็บอกก่อนความสัมพันธ์ ระหว่างเราพี่น้องทุกคนนะครับผู้ในนามของพรรคกล้าแล้วก็พวกเราทุกคนว่า ก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับคราวนี้ต้องเรียนทุกท่านนะครับเพื่อให้เข้าใจแบบตรงไปตรงมา คือการควบรวมเนี่ยกฎหมายควบรวมพรรคการเมืองตามพรบพรรคการเมืองเนี่ย มัน จะทำได้ก็ต่อเมื่อต้องเป็นพรรคที่ไม่มีสสในสภาเท่านั้น นะครับถ้าเป็นพรรคที่มีสสในสภาอยู่ในสมัยประชุมสภาแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกรณ์เนี่ยเมื่อท่านจับมือคุณสุวัฒน์ตรงไปตรงมาก็คือคุณกรณ์ลาออกจากพรรคกล้าแล้วสมัครพรรคชาติพัฒนา นั้นประเด็นนี้มันไม่มีเรื่องของการควบแต่เป็นการทำแบบตรงไปตรงมานี่ย้ำกันก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดการสับสนว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นการควบแบบเดิมก็คือจะต้องตามกฎหมายเนี่ยการควบคืออะไรคือการสองพรรคประชุมใหญ่ประชุมเสร็จเรียบร้อยยุบทั้งคู่แล้วก็ ไปขอจดทะเบียนพรรคใหม่แล้วก็ทำให้ทุกอย่างโอนไปที่พรรคใหม่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นการทำแบบตรงไปตรงมาและคุณกรณ์ก็ได้ลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยผมยืนยันอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจครับ ครับ ถ้ามีคำถามถามได้เลยนะครับ
แล้วหลังจากนี้พรรคกล้าจะเดินหน้าไปยังไงคะในทิศทางการเมืองของเราค่ะ
ครับ อย่างที่ผมได้เรียนนะครับพรรคกล้าเองเนี่ยก็ยังคงเป็นพรรคการเมืองอยู่นะครับไม่ได้ยุบเพราะมันไม่ใช่เกิดจากการควบรวมนะครับก็ยังดำเนินกิจการต่อแล้วที่ผมเองเนี่ยในขณะนี้เนี่ยพอท่านหัวหน้าลาออกเนี่ยจะต้องมีการรักษาการนะครับโดยท่านรองหัวหน้าพรรควรวุฒิอุ่นใจเนี่ยท่านก็เป็นรักษาการอยู่ในขณะนี้แล้วผมเองก็รักษาการเลขาธิการนะครับ เราก็ดร.เอราวัณนะครับท่านก็ ทำหน้าที่นายทะเบียนเหรัญญิกขณะนี้เนี่ยก็ต้องมีการจัดประชุมใหญ่ของพรรคในช่วงปลายเดือนโดยเฉพาะยิ่งมันจะมีกิจกรรมสำคัญของพรรคที่จะต้องมีอีกก็คือในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราได้ร่วมกับภาคประชาชนในการเสนอกฎหมายแก้ไขมาตรารัฐธรรมนูญ 272 เรื่องที่ไม่ให้สวแต่งตั้งโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตามในสภานะครับ ก็ยังคงพรรคกล้ายังคงอยู่ครับ
ตัวคุณอรรถวิชช์เองมี แนวโน้มที่จะไปกับคุณกรณ์ไหมคะ
คือตอนนี้ผมตอบท่านได้อย่างนี้ว่าผมยังรักษาการอยู่นะครับแล้วก็ผมไม่สามารถจะ ตอบคำถามนั้นได้นะครับเพียงแต่ว่าผมเนี่ยยืนยันกับท่านนะว่ากฎหมายควบรวมมันทำไม่ได้นะครับถ้าตรงไปตรงมาที่สุดคือต้องลาออกนะครับแล้วก็ ลาออกไปอยู่พรรคชาติพัฒนานะครับส่วนการปรับโครงสร้างของพรรคชาติพัฒนาเนี่ยพระท่านอาจสงสัยครับผมตอบท่านได้เลยแหละว่าพรรคชาติพัฒนาจะปรับโครงสร้างยังไงนะครับใครจะเป็นหัวหน้าพรรคพรรคจะชื่ออะไรจะมีชื่อนี้ปนอยู่ช่วยกันไหมเนี่ยอันนี้เราตอบไม่ได้เพราะเราเป็นสาธารณะอยู่ที่นี่นะครับคนที่จะต้องตัดสินใจเรื่องนี้ ก็ต้องมีคุณเทวัญ ลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคท่านสุวัฒน์ประธานพรรค รวมไปถึงว่าคุณกรณ์เองหรือคุณกอบศักดิ์เองที่ได้ ย้ายไปอยู่ชาติพัฒนาแล้วเขาต้องเป็นคนตอบจากส่วนนั้นนะครับส่วนนั้นผมตอบไม่ได้ครับ
ความรู้สึกหรือการให้ความมั่นใจกับสมาชิกพรรคกล้าทั้งประเทศเนี่ยเราจะทำยังไงต่อคะ
ครับ โอ้
โบกธงยังไง
ขอบคุณมากครับประเด็นนี้นะครับผมยืนยันนะครับกับสมาชิกพรรคกล้าทั้งหมดนะครับว่า เรายังคงมีอุดมการณ์ความสำคัญที่สุดของพรรคการเมืองมันคือคน นะครับความสำคัญที่สุดของพรรคมันคือคนนะครับเราก็ดำเนินต่อแล้วครับเรื่องพลังงานเราก็ยังติดตามต่อนะครับที่น้ำมันราคาลดลงมาเราก็กระทุ้งอยู่ทุกวันค่าไฟเดือนนี้มหาศาลเดี๋ยวจะตามต่อนะครับแล้วก็เรื่องหนี้13ล้านบัญชีที่ได้เสนอไปแล้วก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งพรุ่งนี้เรื่อง272นะครับก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ตามอยู่งั้นก็ฝากบอกว่า วิญญาณ ของความเป็นกล้ามันไม่เปลี่ยนหรอกครับมันอยู่แบบนี้นะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าอย่างที่ผมเรียนนะผมย้ำนะครับคือกฎหมายไม่ให้ควบ เพราะฉะนั้นต้องตรงไปตรงมาคือการลาออกแล้วก็สมัครพรรคใหม่เท่านั้นเพราะฉะนั้นมันทำเป็นควบไม่ได้ครับ
หมายถึงลาออกจากกล้าแล้วสมัครพรรคชาติพัฒนา
คืออย่างที่ผมเรียนนะครับผมว่าผมพูดชัดนะครับเพราะว่าถ้าพูดชัดกว่านี้มันไม่ได้แล้วครับกฎหมายมันมีบอกอยู่นะครับแล้วก็ ต้องลาออกซึ่งคุณกรณ์ทำนั่นแหละเห็นแล้วว่าออกปุ๊บก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับมันก็เป็นขั้นตอนแบบนั้นครับส่วนตัวพรรคยังอยู่นะครับ ครับ มีเพิ่มไหมครับถามได้เลยนะครับ
ภายใน1 เดือนที่คุณอรรถวิชช์ได้พูดไว้ว่าหากการรวมกับชาติพัฒนาอาจจะเกิดขึ้นได้แนวโน้มนี่คือจะมีใครไปบ้างคะ
โอ้ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามความสมัครใจ คืออย่างที่ผมเรียนน่ะถ้ามันเป็นเข้ากฎหมายในการควบรวมนะครับคือเป็นงานเป็นพรรคที่ไม่มีสสทั้งคู่แล้วมันใช้กฎหมายควบรวมได้เนี่ยแบบนี้มันใช้มติที่ประชุมใหญ่ ของทั้งสองพรรค แล้วควบและทุกอย่างก็จะสมาชิกสาขาต่างๆก็จะไปที่พรรคใหม่ที่จะใช้ชื่อใหม่ได้แต่ในกรณีนี้มันไม่ใช่การควบรวมมันทำงั้นไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นกล้าก็คงจะต้องดำรงอยู่ แล้วก็สมาชิกท่านไหนที่จะไปนะครับตามบุคคลไปเนี่ยก็สามารถที่จะไปได้ตามเจตจำนงของแต่ละคนอันนี้ก็เป็นการทำแบบตรงไปตรงมาที่สุดเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความสับสนผมเข้าใจแหละครับวันแรกที่คุณกรณ์แถลงเนี่ยทุกคนงงหมดเลยนะว่าคุณกรณ์ทำไมคุณกรณ์ทิ้งไปแต่ว่าผมก็ยืนยันกับพวกเราว่าแล้ววันนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเองน้องๆทุกคนพี่น้องทุกคนอยู่ที่นี่หมดนะครับยืนยันว่าคุณกรณ์ไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับพวกเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีนะครับแล้วก็ท่านเป็นคนชัดเจนทางการเมืองครับ ครับผมครับ ก็ชัดเจนนะครับ งั้นกราบขอบพระคุณ ทุกท่านด้วยชัดนะ ได้แล้วนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ใจหายไหมคะคุณอรรถวิชช์ใจหายไหมคะในความรู้สึกที่มาถึงจุดวันนี้ค่ะ
ผมว่า มันเป็นสำหรับผมนะผมว่าไม่ใจหายแล้วครับเพราะว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีผลทั้งนั้นในแง่บวก แล้วก็แถลงอยู่ยังยิ้มอยู่นะ เพราะ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอ สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนพอชัดเจนขึ้นเนี่ยก็จะเข้าใจครับเพราะอย่างที่ผมเรียนนะผมย้ำมากว่า เราจะไม่ทำอะไรที่ ผิดกับความตั้งใจเดิมที่เราตั้งใจอยากเห็นการเมืองเปลี่ยนแปลงครับมีแต่เข้มแข็งขึ้นครับ ครับ
มองข้ามช็อตไปถึงสนามเลือกตั้งที่ปีหน้าที่บอกว่าต้นปีจะมีการเลือกตั้งคุณอรรถวิชช์มองว่าจะมีไปมีส่วนร่วมในสภายังไงบ้าง
ก็ต้องมีสสเข้าไปครับให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็อยากเห็นการเมืองเปลี่ยนจริงๆนะครับผมคิดว่า ทำการเมืองมาเนี่ย เราเห็นได้เลยว่าบางเรื่องนักการเมืองไม่พูด เรื่องพลังงาน ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีกี่คนที่ขุดลงไปลึกๆว่าต้นทุนพลังงานที่เราแบกรับคืออะไร นะครับผมว่าเรากล้าขุดเรื่องพวกนี้ที่เป็นประชาชนเดือดร้อนนะครับ อย่างที่ผมเรียนนะ เรายืนชัดนะเรื่องระบบประชาธิปไตยเราก็ชัดเจนเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอกำลังใจหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าคุณแสนยากรจะต้องไป พูดนะครับในวันพรุ่งนี้ที่สภาเรื่อง272ว่าทำยังไงเราจะบอกว่าทำไมเราไปร่วมกับพี่น้องประชาชนเข้าชื่อว่าสวแต่งตั้งไม่ควรเลือกนายกรัฐมนตรีมันปฏิบัติจริงก็ปฏิบัติยากแถมเก็บไว้ก็เสี่ยงอีกก็ควรจะยกเลิกซะให้มีความเคลียร์เกิดขึ้นนะครับจะได้เข้าใจกันได้รัฐธรรมนูญจะได้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเรื่องแบบนี้ ผมว่าเรากล้าพูดในสิ่งที่เราต้องทำ นะครับก็ DNA ไม่ได้ไปไหนครับ
มีความเคลื่อนไหวแบบนี้นี่แสดงว่าใกล้ถึงการเลือกตั้งใหม่แล้วใช่ไหมคะ
เคลื่อนแบบนี้มา2 ปีแล้ว <laughs> เคลื่อนแบบนี้มา2 ปีแล้วครับงั้นก็มีความพร้อมเสมอครับนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับนะครับก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากนะครับที่มาร่วมกันวันนี้แล้วก็อย่างที่บอกครับเราทำตรงไปตรงมาหมดทุกขั้นตอนนะครับตามกฎหมายครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ให้ภาพนิ่งค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ เอาจะให้อย่างนี้ด้วยเหรอ
ค่ะ ต้องได้ต้องมีค่ะ <laughs> ของมันต้องมี
ค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณอรรถวิชช์นะคะ คุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีนะคะเลขาธิการพรรคกล้านะคะ ได้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนถึงทิศทาง พรรคกล้าหลังจากนี้นะคะว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรหลังจากที่คุณกรณ์ จาติกวณิชได้ลาออกจากพรรคเพื่อไปเข้าร่วม พรรคของชาติพัฒนาของคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภเมื่อ ปลายสุดสัปดาห์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คุณอรรถวิชช์ก็ยังยืนยันนะคะว่าพรรคกล้าจะยังคง อยู่ต่อไปนะคะคุณผู้ชม ยังคงยืนยันว่าพรรคกล้าจะยังคงอยู่ต่อไปโดยที่พรรคกล้าก็จะยังคงมีอุดมการณ์เช่นเดิมคืออยากเห็นการเมืองที่ เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ นี่นะคะ คุณอรรถวิชช์มาแถลงข่าวเพื่อ สร้างความชัดเจนนะคะหลังจากที่คุณกรณ์ได้ลาออกไปนะคะ ยืนยันนะคะว่าคุณกรณ์ไม่ได้ ทิ้งนะคะ
คือ แล้วเดี๋ยวพอถึงประชุมเนี่ยเราก็จะอธิบายสถานการณ์ให้กับสมาชิก ตอนนั้นเดี๋ยวจะเห็นภาพชัดเจน คือเดี๋ยวกิจกรรมกล้ามันก็เดินต่อ กิจกรรมเดินต่อเรื่อง272ก็เดี๋ยวเห็นว่าพรุ่งนี้ก็จะพรุ่งนี้สื่อก็ต้องไปจัดการเรื่อง272พรุ่งนี้ก็นั่นแล้วเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าจะมีเรื่องงบประมาณกรุงเทพมหานครที่มีผลกระทบด้วยเราก็จะเอามาเป็น แล้วกิจกรรมมันเดินต่อ
คุณอรรถวิชช์นะคะก็ยืนยันว่ากิจกรรมของพรรคกล้ายังคงจะเดินต่อไปนะคะคุณผู้ชมแม้ว่าในวันนี้จะ คุณกรณ์จะติดวันนี้ได้ลาออกจากพรรคเพื่อเข้าร่วมเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคชาติพัฒนานะคะ คุณอรรถวิชช์นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีแกนนำพรรค
ไม่เห็นคุณเป็นนักข่าวมาก่อนเลย
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นบรรยากาศสดๆที่พรรคกล้านะคะขณะนี้คุณอรรถวิชช์นะคะได้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนถึงทิศทางหลังจากนี้ ของพรรคกล้าค่ะว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรซึ่งคุณอรรถวิชช์ก็ยืนยันนะคะว่า พรรคกล้าจะยังคงอยู่ค่ะ โดยคาดว่า ในสิ้นเดือนนี้นะคะอาจจะมีการ ประชุมหารือถึงทิศทางของพรรคกล้าหลังจากนี้ค่ะ แกนนำคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นบรรยากาศสดๆที่พรรคกล้านะคะขณะนี้คุณอรรถวิชช์นะคะได้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนถึงทิศทางหลังจากนี้
นี่เดี๋ยวเอาเป็นว่าพรุ่งนี้กำลังใจแล้วกันเพราะว่า โดนสวลุมหรือเปล่า เพราะว่าพี่ผมก็โดนสวลุม
ของพรรคกล้าค่ะว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรซึ่งคุณอรรถวิชช์ก็ยืนยันนะคะว่า พรรคกล้าจะยังคงอยู่ค่ะ โดยคาดว่า ในสิ้นเดือนนี้นะคะอาจจะมีการ ประชุมหารือถึงทิศทางของพรรคกล้าหลังจากนี้ค่ะ แกนนำ ขณะนี้เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณอรรถวิชช์ก็ได้ระบุกับนักข่าวนะคะว่าขณะนี้ก็ในฐานะเลขาธิการพรรค ก็ทำหน้าที่รักษาการพรรคกล้าต่อไปนะคะ โดยที่ส่วนอนาคตทางการเมืองหลังจากนี้ยังไม่สามารถตอบได้ค่ะคุณผู้ชมว่าจะ เป็นไปอย่างไรต่อไป ส่วนใครจะไปกับคุณกรณ์ไปอยู่ที่พรรคชาติพัฒนาบ้างนะคะขณะนี้ก็ ยัง ไม่สามารถตอบได้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นตามความสมัครใจเลยค่ะแต่ว่ายืนยันว่าพรรคกล้าจะยังคงอยู่ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศ ที่พรรคกล้าขณะนี้นะคะว่า ก็เป็นไปอย่าง ก็มีแกนนำพรรคนะคะแล้วก็มี นี่คือคุณอรรถวิชช์นะคะกำลังคุยกับแกนนำพรรคค่ะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราปิดไลฟ์กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตาม THE STANDARD ค่ะสวัสดีค่ะ